แสดงว่าเรากําลังตะโกนพร้อมกันหนึ่งคนสามคนห้าคนสิบคนเรากําลังตะโกนพร้อมกันค่ะแล้วเสียงของเรามันจะดังมากกว่าที่เราตะโกนคนเดียวเข้าใจหรือยังทุกคนค่ะคีย์นี้ครูได้มาเมื่อสามสี่ปีที่แล้วปีแรกค่ะครูทํางานคนเดียวโคตรเหนื่อย นะคะโคตรเหนื่อยคิดคนเดียวทําคนเดียวตะโกนคนเดียวค่ะเพราะสร้างภาพอยู่คนเดียวว่าอุ้ยฉันขายดีฉันขายปังฉันขายได้ฉันมีทีมงานฉันส่งตรงนั้นฉันส่งตรงนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอครูอะค่ะเฮ้ยตะโกนคนเดียวเหนื่อยเว้ยเริ่มที่จะหาคนมาร่วมตะโกนด้วยทุกคนแค่นั้นแหละโอ้โหสายต่างประเทศมาสายสุขภาพมานู่นนี่ทุกคนเห็นอะไรหรือยัง นี่แหละที่ครูกําลังจะบอกคุณว่าทําไมเออทําไมถึงแม้ว่าแบรนด์ไหนจะดังครูถึงไม่ได้แบบไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามจะไปขายไม่ได้ว่ากันทุกคนครูไม่เคยว่าเพราะมันเป็นอิสระของคุณมันเป็นเงินของคุณมันเป็นทรัพย์ของคุณแล้วมันเป็นชีวิตของคุณครูไม่มีสิทธิ์ห้ามใครแต่แค่ครูหวังดีว่าวันนี้คุณรู้คีย์หรือยังอะทําไงคุณจะขายได้ ถ้าวันนี้คุณไม่มีมวลพลังงานรวมแน่นอนคุณขายแต่เสียงของคุณมันไม่ดังนะคะทำไมเจ้าของแบรนด์นั้นดังมากปังมากขายดีมากโอ,โอ้หยอดขายร้อยล้านยอดขายพันล้านภายในเวลาวันเดียวยอดขายร้อยล้านภายในเวลาวันเดียวทุกคนเขาตะโกนกี่คนล่ะเขาตะโกนกี่คนเขาต้องโน้ยขับบ้านขับเมืองครับ คืออันนี้เราใช้ภาษาที่ให้คุณเข้าใจง่ายเฉยๆนะจริง,รงๆเขาไม่ได้ตะโกนขอตังค์หน่อยหรอกเขาตะโกนว่ารวยอย่างเงี้ยค่ะเออนะคะทุกคนคะแล้วคุณอะไปซื้อของมาอืมแบบนี้ไข่ดีไข่ปังอา้าดังมากเลยเจ้าของรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านเจ้าของสร้างโรงงานเจ้าของรวยมากแล้วคุณก็ไปเปิดไปซื้อมาแต่คุณไม่เคยรู้เลยว่าคุณจะตะโกนยังไงอะ คุณตะโกนอยู่คนเดียวอ่ะเขาขายเป็นพันล้านหมื่นล้านร้อยล้านภายในวันเดียวหมื่นล้านอะไรก็ตามแต่เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าตะโกนดังขนาดไหนเขาใช้อะไรตะโกนเขาใช้ไมโครโฟนใช้สื่อใช้ทุกสิ่งอย่างแต่พอมาถึงคุณปุ๊บกอตั <S <s oy, oy, ้งน้อยกอตั้งน้อยขอตั้งน้อยสินค้าวางท่วมหัวกอตั้งน้อยอยู่คนเดียว ทุกคนแล้วคุณไม่ออกมาขายไม่ออกมาไลน์ไม่ออกมาทำเขาสนใจไหมมันไม่สนใจไม่มีใครสนใจหรกค่ะทุกแบรนด์นั่นแหละเพราะเขาถือว่าเขาตะโกนแล้วเหลือแค่คุณเวลาคุณรับมาคุณตะโกนหรือเปล่าคุณคุณไม่ได้นั่งเทียนขายนะคะจะแม้ออนไลน์ทั้งหรายเออคุณซื้อสินค้ามาคุณต้องตะโกนอ่ะกูมีอ่ะสินค้ากูมีอ่ะเข้าใจไหมอันนี้เปิดมาก็ตะโกนอยู่นะครู ตะโกนคนเดียวอ่ะุกคนคุณตะโกนคนเดียวอ่ะน,นะคะฉันมีของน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 ะไม่ได้เลาใจไม่ได้รู้สึกว่าเออไม่ใช่แค่มึงมีกูก็เห็นเขามีกันทั่วโลกเออแล้วต้องทำไงหาคนสิคุณออกมาหาคนของเรา ครูมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ครูคิดนะทุกคนครูอ่ะโซโอ้โอนมาเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ